แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่นะคะ วันนี้บอกเลยว่าคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในเรื่องของเงินช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 บาทสำหรับปีการผลิต 2564/65 จะมีขึ้นหรือไม่จะจ่ายเงินหรือไม่กระทรวงพาณิชย์จะนำเข้าครม.หรือไม่ รวมไปถึงจะจ่ายวันไหนเมื่อไหร่อย่างไร และจะได้เงินในส่วนนี้อย่างไรนะคะ วันนี้สันทราบติดตามข้อมูลข่าวสารมาอย่างต่อเนื่อง พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวที่รอคอยในส่วนโครงการสนับสนุนบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะสำหรับปีการผลิต 2564/65 หรือเราเรียกง่ายๆว่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทจะมีหรือไม่นะคะ วันนี้ชัดเจนที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน วันนี้สันแซบก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร จากหลายๆ คนที่สอบถามเข้ามาในช่องนะคะว่าจะมีการจ่ายไหมค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท จะจ่ายช่วงวันไหน โครงการคู่ขนานโครงการสนับสนุนและบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจะมีไหมคะ วันนี้ Esan Zap ไปติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมแล้วค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ เมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ออกมาเปิดเผยผ่าน Facebook ส่วนตัวของท่านเลยนะคะว่า โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวจะเตรียมเข้าครม.เร็วๆนี้ พร้อมกับโครงการคู่ขนาน ไม่ว่าจะเป็นค่าสนับสนุนบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทมาแน่นอน แต่พี่น้องประชาชนรอติดตามข้อมูลข่าวสารทางกระทรวงพาณิชย์จะนำเรื่องเข้าครม.เร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือเงินช่วยชาวนายังคงมีเหมือนเดิมนะคะ ไร่ละ 1,000 บาท แล้วก็ประกันราคา ซึ่งปลายปีนี้น่าจะเริ่มจ่ายในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ แต่ยังไงเราก็ต้องรอติดตามนะคะ เพราะว่าข้อมูลวันจ่ายชัดเจนต้องสรุปมาจากครม.เท่านั้นค่ะ จะจ่ายเงินช่วยเหลือโครงการสนับสนุนบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต 2564/65 ไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งครัวเรือนไม่เกิน 20 ไร่ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาฟังทางนี้นะคะ เงินช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 บาทยังมีเหมือนเดิม แต่พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวต้องขึ้นทะเบียน พร้อมแจ้งวันเพาะปลูกที่มีการผลิตนะคะ ปีการผลิต 2564/65 หลังจากเพาะปลูกไปแล้ว 15 วัน จนถึงก่อนวันเก็บเกี่ยวไม่เกิน 60 วันนะคะ เตรียมรับเงินช่วยค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าว โดยจ่ายให้กับครัวเรือนชาวนาน่ะ ไร่ละไม่เกิน 1,000 บาท จำนวนไม่เกิน 20 ไร่ ครัวเรือนไม่เกิน 20,000 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งพี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็สอบถามเข้ามามากเลยนะคะว่า แอดปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook แล้วเขาจะมีประชาคมเพิ่มเติมไหมก่อนจะจ่ายเงินนะคะ ซึ่งก็ได้ติดต่อสอบถามไปยังหน่วยงานต้นสังกัดนะคะ แล้วก็ได้รับข้อมูลมาว่าทะเบียนเกษตรกรเรามีความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook เป็นประจำอยู่แล้วนะคะสำหรับเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการประกันรายได้ แต่ก่อนที่จะมีการจ่ายเงินทุกครั้งจะต้องมีการประชาคม ประชาคมทำไม เพราะว่าเกษตรกรจะได้ตรวจดูความถูกต้องก่อนที่จะมีการจ่ายเงินว่าลงทะเบียนเกษตรกรถูกไหมจำนวนข้าวแต่ละชนิดที่ลงนะถูกต้องหรือไม่จำนวนไร่จำนวนแปลงถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าจะได้ไม่ตกสำรวจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มตกหล่น ก็จะได้รับเงินพร้อมกันกับเพื่อนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆ คลายข้อสงสัยคลายข้อข้องใจให้แล้วนะคะ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ปีการผลิต 2564/65 ยังคงมีเหมือนเดิมค่ะ แต่ต้องรอครม.สรุปวันจ่ายเงินว่าจะจ่ายอย่างไร และถ้าถามเข้ามาในช่องนะคะว่าจะจ่ายครั้งเดียวรวดเดียว 1,000 บาทเลยหรือไม่คะแอดหรือว่าจะแบ่งจ่ายเป็น 500 บาทเหมือนครั้งที่ผ่านมาแอดไม่ทราบค่ะ ต้องรอสรุปจากทางครม.เพราะว่าเรื่องนี้งบประมาณเป็นวงเงินที่ก้อนใหญ่มากเลยนะคะ ทางรัฐบาลเขาก็ต้องดูแล้วก็ตรวจสอบให้ชัดเจนว่าจะจ่ายแบบไหนขั้นตอนอย่างไรอะไรยังไงค่ะ เอาละค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมสบายใจได้มีแน่นอน แต่วันเวลาต้องรอสรุปค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ